เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามีหลายอย่างมากๆที่เราไม่ควรเอาไปแช่ในตู้เย็น วันนี้เจ๊ปานจะบอก 6 สิ่งที่ไม่ควรเข้าตู้เย็นเลยนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ คือกระเทียม หอมแดง รวมถึงหอมใหญ่ด้วยนะคะเพื่อนๆ กระเทียมหอมแดงหอมใหญ่ควรจะอยู่ในพื้นที่ที่แห้ง เช่น อยู่ข้างนอกบ้าน อยู่ในครัว เพื่อที่จะให้อากาศถ่ายเท ถ้าอยู่ในตู้เย็นเนี่ย กระเทียมหอมแดง หรือว่าหอมใหญ่เนี่ย เขาจะชื้น ทำให้ขึ้นราง่ายนะคะ ทำให้เสียง่าย เก็บรักษาที่อุณหภูมิห้องปกติ อันนี้เจ๊ปานไว้ในครัวนะคะ ก็ยังสดแล้วก็ไม่ขึ้นรา ถ้าไว้ในตู้เย็นอาจจะขึ้นราง่ายค่ะ และอย่างที่สองนะคะ เป็นถั่วค่ะเพื่อนๆ ถั่วลิสง ถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วเขียว ถั่วทุกชนิดนะคะ ไม่ควรเอาแช่ตู้เย็น เพราะว่าจะขึ้นราง่ายเช่นกัน ถั่วควรอยู่ในที่แห้งๆแบบนี้ค่ะ อยู่ในที่อุณหภูมิห้องปกติถ่ายเทได้สะดวกนะคะ จะได้เก็บได้นานๆค่ะ สิ่งที่3นะคะ เป็นพวกอาหารกระป๋องทุกชนิด จะเป็นปลากระป๋องผลไม้กระป๋อง ถั่วกระป๋อง หรือว่าทุกอย่างที่ใส่กระป๋องภาชนะโลหะแบบนี้นะคะ ไม่ควรที่จะเอาแช่ตู้เย็น เพราะว่าโลหะแบบนี้อาจจะขึ้นสนิมได้ เมื่อเกิดความชื้นนานๆอยู่ในตู้เย็น ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ เอาไว้ข้างนอกเขาก็เก็บได้นานเช่นกันค่ะ และอย่างที่4นะคะ เป็นกล้วยทุกชนิด กล้วยหอม กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ กล้วยทุกชนิดเลยค่ะ ไม่ควรแช่ตู้เย็น เพราะว่านอกจากจะทำให้กล้วยไม่สุก แล้วเนื้อในของกล้วยรสสัมผัสกล้วยเนี่ยเขาจะแข็ง ทำให้ไม่อร่อยค่ะเพื่อนๆ กินแล้วอาจจะไม่ย่อยได้ กล้วยไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ ไว้ข้างนอกค่อยๆทานจนเขาสุกแล้วค่อยทานนะคะ อย่างที่5นะคะ เป็นขนมปังค่ะเพื่อนๆ ขนมปังถ้าเราเวลาซื้อเนี่ยเราก็ไม่ควรแช่ตู้เย็น เพราะว่าจะทำให้เนื้อขนมปังแข็ง และก็เนื้อสัมผัสรสชาติเขาจะเปลี่ยนค่ะ ทานถ้าเราจะซื้อก็ซื้อมาให้ทานเท่าที่อยากจะทาน ขนมปังเขาอยู่นอกตู้เย็นได้ 2-3 วันนะคะ โดยที่ไม่เสีย ไม่ต้องแช่ตู้เย็นเลยนะคะ เนื้อขนมปังจะได้ยังอร่อยเหมือนเดิมค่ะ และสิ่งที่6นะคะ อันนี้เป็นน้ำผึ้งค่ะเพื่อนๆ น้ำผึ้งไม่ควรแช่ตู้เย็นค่ะ เพราะว่าเวลาที่จะใช้เนี่ย ถ้าแช่ตู้เย็นเนี่ย น้ำผึ้งเขาจะแข็งตัว ทำให้เทออกมายาก อย่างอันนี้เป็นแบบปกติอยู่ในครัวไม่ได้แช่ตู้เย็นนะคะ เจ๊ปานก็มองไม่เห็น เราก็เทง่ายแบบนี้เลย แบบนี้ทำให้ใช้งานง่าย น้ำผึ้งจะได้ไม่แข็งตัวนะคะ เราไม่ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำผึ้งเสียยากค่ะเพื่อนๆ เขาไม่เสียง่ายๆ ดังนั้นเราจึงไม่ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นเลยค่ะ จริงๆยังมีอีกหลายสิ่งเลยค่ะเพื่อนๆที่ไม่ควรนำเข้าไปแช่ในตู้เย็นแต่ทั้งหมด6สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งใกล้ตัวที่ควรรู้นะคะเพื่อนๆลองดูนะคะว่าอะไรที่อยู่ในตู้เย็นแล้วไม่ใช่สิ่งที่ควรนำไปแช่บ้างเจ๊ปานขอตัวนำของเหล่านี้ไปเก็บในที่ปกติก่อนนะคะฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ